ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ
ใช่แล้วแล้วก็ตอนนี้ค่ะ
เดี๋ยว ชิลตอนนี้นะคะรู้สึกว่า
จะเป็นน้องลิฟ
เดี๋ยวจะมีกิจกรรมชิลกับน้องริทด้วยนะคะใช่ไหมคะน้องริท
นี่
ใช่ครับชื่อกิจกรรมว่า Smile อะไร
ร้องไห้
Smile Movie Day ใช่ไหมฮะ
นะคะจะพาไปดูหนังกับน้องริทนั่นเองนะคะ
นะครับ ใช่แล้วนะครับ
ครับ
เรื่อง Cowboy and Aliens นะคะ
นี่นะครับนอกจากดูหนังแล้วยังมี Meet and Greet กับริทด้วยนะครับเพียงแค่เอาแต้มนะครับมาแลกก็ได้เข้าดูด้วยกันแล้วง่ายๆเลยนะครับ
ค่ะ ง่ายๆเนาะถ้าเกิดว่าใครสนใจค่ะ1766นะคะอย่าลืมติดต่อ call center แจกตุ๊กตา2ตัวนี้เลยง่ายๆ
นี่ง่าย
แจกยังไงฮะ
บูธเราเป็นบูธแห่งความสุขและรอยยิ้ม
น่ะ
อยากให้คนยิ้ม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 
ยิ้มค่ะยิ้มฝั่งนี้ยิ้มนะ
แล้วให้ลิศกับการตัดสินเลยแล้วกันใครยิ้มสวยแจกเลย
โอ้โห
แจกเลยให้เลย
น้องกันอยากให้ใครน้องกันให้เลยนะคะ
โอเค
โอเคมาแจกเลย
ครับโยนเหมือนเดิมแล้วกันนะฮะโยนเหมือนเดิมแล้วกันนะฮะ
โยนเหรอ
ได้ไหม ผมไม่ได้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โยนเลยครับ
แป๊บนึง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 
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงเดี๋ยวจะขออนุญาตโยนแต่ว่า
ห้ามให้เกิดอุบัติเหตุ
ห้ามเกิดอุบัติเหตุโอเค
ห้ามแย่งกันนะครับ
พร้อม
เขียวๆข้างหลังลิศเอาไปหาเขียวๆข้างหลังกัน
เดี๋ยวทีละคนทีละคนนะคะทีละคน
มาหาฟ้านะ ไม่รู้ฮะ
เริ่มริทก่อนน้องริทก่อน
สองสาม น้องสองคนนี้ได้นะคะบัตรเมืองไทยสมัยคลับอย่าลืมนะวันนี้ค่ะขอเสียงกรี๊ดให้กับการล็อกกรี๊ดด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ
แล้วก็สำหรับแฟนคลับนะคะน้องริทนะคะที่จะไปเจอ กับกิจกรรมชิลเนี่ยสามารถเอา